สวัสดีครับ ผมพันตำรวจเอก supakorn phiansamoe นะครับ วันนี้จะมารีวิวนะครับการเปลี่ยนแบตเตอรี่ใหม่โดยไม่ให้ระบบภายในมันระบบตั้งค่าต่างๆ ไม่ว่าจะนาฬิกาหรือวิทยุที่เราตั้งค่าไว้นะมันถูกลบไปเนื่องจากไฟไฟหมดนะครับผมเป็นรถ Toyota Camry นะครับรุ่น สองจุดสี่ นะครับรถก็จะเก่าหน่อยนะครับ แต่สภาพก็ยังใช้ได้ดีนะครับ อันนี้โฆษณาให้ Toyota นะฮะ ก็ใช้ดีอยู่ครับ วิธีการนะฮะก็คือ วิธีการก็คือใช้สายพ่วงนี่ครับนี่ครับคีบ บวกนะครับนี่ขั้วลบ อันนี้อันนี้รถคันที่มีแบตเต็มนะครับ แล้วเพื่อจะเอามาเลี้ยงคันที่แบตหมดนะครับอ่าคันนี้เราก็คีบไว้นะครับอ่านี่ครับบวกนี่ลบนะครับอ่าเสร็จแล้วเนี่ยแบตผมถอดออกแล้วนะครับ นี่คือนี่แบตแบตที่แบตเตอรี่เสื่อมนะครับ อันนี้คือแบตที่เตรียมไว้นี่ฮะใหม่ๆซื้อมาใหม่ๆนะครับ ราคา สองพัน บาทครับครับนี่ครับก็ผมยกมาใส่แล้วนะครับระมัดระวังนะครับ ดูขั้วให้ดีครับ บวกคือบวกลบใส่ลบนะครับนี่ครับ อันนี้ลบนี่ฮะดูสัญลักษณ์ลบนะครับ อันนี้บวกนะครับ นี่แบตตัวนี้สังเกตว่าสีน้ำเงินนี่ก็คือไฟเต็ม เป็นแบตเตอรี่แห้งครับ ครับเดี๋ยวก็ครับ นี่ครับแบตแบตที่ผมขันน็อตเรียบร้อยแล้วครับนี่ขันน็อตยึดขั้วนะครับครับอ่าเสร็จแล้วเราก็จะถอดนะครับ ถอดขั้วตัวนี้ออกนะครับ แล้วก็ถอดครับอันนี้ก็จะมาถอด ระวังอย่าให้โดนตัวถังนะครับ เพราะว่าบวกกับลบเจอกันนะครับ มันก็จะช็อตเรียบร้อยครับ เดี๋ยวจะลองลองติดเครื่องดูนะครับ ติดเครื่องดูว่ามันจะได้ผลไหมครับนี่ครับภายในรถ นะครับ ระบบหน้าปัด ครับหน้าปัดโอเค ดูระบบ เอา มันเซ็ต นะครับ มีการเซตระบบใหม่ เดี๋ยวดูครับ นี่ครับก็ เราก็ไม่ต้องไปตั้งค่าอะไรใหม่นะครับ โตโยต้าเนี่ย ถ้าเราไม่ ไม่ทำอย่างนี้ เครื่องก็จะติดไม่ได้นะครับ ก็ ลองไปทำดูนะครับ ครับสวัสดีครับ